ช่างเป็นดาบยักษ์ที่ยอดเยี่ยมดูเหมือนจะมีแสงดาวบางๆสะท้อนกับมเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ตรงกลางหน้าผากของข้าดาบเล็กเหล่านี้ต้องมีวิชาดาบซ่อนอยู่เมื่อกี้อยู่เจียนเข้ามาและฝึกวิชาดาบมันน่าจะมาจากดาบเล็กเล่มแรก สำหรับดาบเล็กที่เหลืออีก6เล่มแต่และเล่มมีแสงดาว2จุด3จุดไปจนถึง7จุดที่หมายความว่าข้าต้องใช้มเมล็ดพันจำนวนเท่ากันเพื่อปลดล็อกดาบเล็กที่สอดคล้องกันและได้วิชาดาบที่ถูกผนึกไว้ใช่ไหมเสี่ยบูฉางแจกเมล็ดพันคนละหนึ่งเมล็ดโดยรวมแล้วมี144เมล็ดความเป็นไปได้นี้ดูเหมือนน่าจะเป็นไปได้และต่อไปข้าจะให้มเมล็ดพันแห่งโอก,กาสแก่พวกเจ้าแต่ละคน ด้วยมเมล็ดพันธุ์นี้เมื่อเข้าไปในดินแดนปีศาจสวรรค์ที่ร่วงหล่นแล้วเจ้าจะสามารถเลือกและฝึกฝนวิชาดาบได้นี่คือการกระตุ้นให้ผู้คนฆ่ากันเองช่างเป็นกฎที่แปลกป,ประหลาดและเป็นเกมที่โหดร้ายแม้ว่าการสะสม,มะเมล็ดพันธุ์จะทำให้ข้าได้รับสมบัติที่ดีกว่าแต่มเมล็ดพันธุ์แรกนี้จะต้องถูกใช้ไม่งั้นอย่าหวังว่าจะช่วงชิงมเมล็ดพันธุ์หรือล่าผู้อื่นข้าคงจะถูกล่าเสียเอง แลกเปลี่ยนช่างเป็นดาบที่น่าประทับใจแลกมเมล็ดพันหนึ่งมเมล็ดกับดาบหนึ่งเล่มนี่มันคุ้มค่าอยู่เจนต้องเอาดาบไปแล้วออกจากวิหารไปทันที ดังคํากล่าวที่ว่าการรับขวานจะไม่ทําให้การตัดฟืนล่าช้าเนื่องจากมีกรอบป้องกันที่นี่ข้าจะนั่งสมาธิกับดับเล่มนี้ไป ผ่านไปทั้งวันแล้วและข้ายังไม่เข้าใจดาบเล่มนี้ทั้งหมดไม่แปลกใจเลยที่อยู่เจี้นเข้าใจเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกของดาบโดยปสัสแจากกแ่นแท้ของมันดูเหมือนว่าการฝึกฝนภายในวิหารก็มีข้อจำกัดด้านเวลาเช่นกันต้องเป็นเวลาหนึ่งวันสำหรับวิหารดูเหมือนได้เวลาไปแล้ว ตามที่คาดบางสถานที่ไม่ได้มีแสงดาวแค่หนึ่งดวงพวกเขามีสองหรือแม้แต่สามดวงดูเหมือนว่าในวันนี้ผู้คนข้างนอกไม่ได้เสียเวลาไปเปล่าๆคอยตามล่าคนอื่นที่เข้ามาที่นี่อย่างต่อเนื่องผู้คนที่มีแสงดาวสองดวงส่วนใหญ่น่าจะฆ่าใครบางคนและยึดมเมล็ดพันธุ์แสงดาวของพวกเขาไปแล้ววิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟนให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี3จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปแล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะจะมีให้สมัครสมาชิกหรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกันขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับตอนนี้ช่องเราจะเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วหากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ